อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะณตอนนี้พี่ก็เลเวลหกสิบห้า โอเค เดี๋ยววันนี้พี่จะไปจับเจ้านก ARGENTAVIS นะครับ engram ของเขาก็จะผลิตได้ที่นี่เลยเลเวลหกสิบสองนะครับ พร้อมแล้ว สามารถผลิตได้เนาะโอเค เราก็ไปผลิตกันเลย อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับก็ใช้คิตตินกับเคราตินด้วยเนาะ โอเค เจ้านก ARGENTAVIS ใช้งานได้หลากหลายนะบินอึดด้วย เรียบร้อยผลิตอานได้แล้วนะครับโอเค ส่วนของ อย่างอื่นที่ในใช้ในการจับ ก็เรียบร้อย เอ่อ เอาเนื้อหน่อยได้ไหม เอาเนื้อสักหน่อย โอเค ไปเราขี่เจ้าด้อนไปกันดีกว่า เอาเนื้อไว้ที่เจ้าด้อนโอเค ไปเก็บของก่อนตัวจะได้ไม่หนักนะครับบินจะได้คล่องๆไวๆเนาะ เก็บ เก็บ ที่เหลือก็จำเป็นหมด เก็บนี่โอเคผลิตไป น่าจะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกกันแต่เช้าเลย ไปหาเจ้านก ARGENTAVIS กัน ก็จะจับที่เลเวลยี่สิบขึ้นแล้วกันเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปแถวแถว ป่าแดงก็ไม่โอเคอ่ะเดี๋ยวไปแถวภูเขาใกล้ๆใกล้ๆหิมะแล้วกันเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวอาจจะตัดภาพไปแถวๆนั้นแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเพราะใช้เวลาในการบินค่อนข้างจะไกล โอเค ไปเรื่อยๆมันเหมือนมีไดโนเสาร์ดุร้ายนะไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจไปเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ๆทุ่งหิมะแล้วนะครับ แถวนี้นกก็จะเยอะหน่อยนกอาเจน ตัวนั้นเลเวล ตุยไปแล้วอ่ะ อ่า แถวไหน เห็นแวบๆโอเคเดี๋ยวบินไปหามันเลยแล้วกันเนอะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาส่อง อันนี้เลเวลไม่สูงนะเลเวลแปดเอง ตัวนี้สีแดงนี้ นี่ก็เลเวลสิบเอ็ดไม่สูงนะครับ อ่ามันมีตัวไหนอีกอะเมื่อกี้เหมือนเห็นมีสามตัวนะ บินตามมาไหม ไม่ตามมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็บินไปหาตัวอื่น ตัวอื่น นั่นไง อ่า เลเวลยี่สิบสาม ตัวนี้ เออ ใช้ได้ โอเค แล้วตัวนี้ เลเวลหก ไอตัวนี้เลยแล้วกัน เตวเลเวลยี่สิบสาม นี่แหละ อ่า มันเห็นแล้วแล้ว บินตามมันเลย เอ้ย ติดติดติด โอ้โห โดน โดนข่วนไปหน่อยนึง อ่า บินตามมานะครับ เดี๋ยวออกมาที่โล่งๆเลย เพราะข้างในนี้มันจะมีพวกแรปเตอร์กับแมง อ่า แมงป่องอยู่ด้วย ตามมาไหม ไม่ตามแล้วเหรอ ตามมาหน่อย เอาโล่งๆ โอเค บินตามมา เดี๋ยวเราเอาตรงเนินนี้เลยแล้วกันเนาะ สถานที่ในการจับเขา ยังตามมาอยู่ไหม ยังตามมาอยู่ โอเค เดี๋ยวเราก็ลงจอดตรงนี้เลย ไม่น่าจะมีอะไรขึ้นมาทำอะไรเราได้นะตรงนี้ เราก็สร้างแคมป์เราตรงนี้เลยที่พัก ปั๊บ กำแพงสามด้าน โอเค แล้วก็โอ้โห ที่นอนสูงไปหน่อย หลังคา โอเค แล้วก็ที่นอนนะ เออ มันสูงไปนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวกระโดดขึ้นไปนอนแล้วกัน เฮ้ย เลื่อน สีเขียวๆ ขยับเข้าไปหน่อย อ่ะ โอเค ยังอยู่ตรงไหน นั่นยังบินอยู่นะครับ ยังอยู่ในสายตาเนาะ เดี๋ยวเราก็นอนเลยแล้วกัน ตื่นมาก็ขออย่าให้มืดเกินไป ยังไง ฟื้นขึ้นมาแล้วครับ ยังอยู่ในช่วงเย็นๆเนาะ กินก่อน แล้วก็กินน้ำ กระดกน้ำไป กิน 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 โอเค น่าจะพร้อมแล้ว อาเจนอยู่ตรงไหน อันนี้ นั่นไง โอเค เดี๋ยวเราก็ จอดตรงนี้แหละ อ่า อยู่ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเราก็ยิงเลย ไม่โดนอ่ะ เอามาลงจอดใช่ไหมเนี่ย ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย โอเค มันเห็นแล้วนะ ยิง ยิง ยิงไป อ่า มัน มันจิกเจ้าด้อนเรานะ ยิงไป อย่างนี้ โอเคเลย เจ้าด้อนเป็นตัวแท้งไป ยิง อ้าว มันบินหนีละ ยิงเรียบร้อย ล่วง อ่า เนื้อ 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 โอเค ไป ล่วงแล้วยังอยู่ โอ้โห ใกล้ๆที่นอนเลยสบายแล้วงี้ ยัดเนื้อไปหมดเลย เข้าสูตรนะครับ เนื้อขึ้นแบบไวๆ โอเค อย่างนี้ อีกแป๊บเดียวก็คงจะได้เจ้าอาเจนมาเป็นลูกน้องเราแล้วเนอะ สัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่ง เจ้าอาเจนนี้ขนของได้ดี แล้วตัวมันรู้สึกว่าจะเหมือนโต๊ะสมิตตี้ด้วยนะ ผลิต ผลิตสิ่งก่อสร้างในตัวมันได้อะ โอเคครับ เรียบร้อย ฟื้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็เป่าหยุด แล้วก็ยัดอาน โอ้โห ถุงมือเราขาดไปเลยนะ เรียบร้อย แล้วก็เก็บที่นอนก่อน ตื่นแล้วต้องเก็บที่นอนนะครับ ฝึกระเบียบวินัย ทำลายซะ กำแพง โอเค แล้วก็กำแพงฝั่งนี้ โอเค แล้วก็ฐาน เรียบร้อย เจ้าดอนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราขี่อาเจนกลับไปแล้ว เดี๋ยวเราเรียกเจ้าดอนกลับไปด้วยเนาะ โอเค เจ้าดอนบาย บินกลับไป เอ๊ะ ทำไมมันขึ้น ทำไมมันยังไม่มา เจ้าดอน แล้วกดผิดหรือเปล่า เมื่อกี้กดเป่านกหวีดหยุด เอ้ย อันนี้กดผิดจริง อันบน เออ โอเค มา บินมาแล้วนะครับ เจ้าดอน ไป โอเค กลับไปที่บ้านเราดีกว่า เสาเขียวเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องตัดคลิปไปนะครับ เพราะว่านกอาเจนตอนนี้รู้สึกจะบินช้ามากเลย เดี๋ยวเราต้องอัพ อัพความเร็วในการบินในการเคลื่อนที่ของเขาสักหน่อยเนาะ บินค่อนข้างช้าแต่อึดนะครับ stamina ค่อนข้างจะเยอะอยู่ เนี่ยบินมาพอสมควรแล้ว stamina ยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวอาจจะตัดคลิปไปที่บ้านเราเลยเนาะ ตอนนี้ก็ถึงที่บ้านเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลงจอดเลย เดี๋ยวอาจจะต้องรอให้ถึงเช้าเนาะ อาจจะตัดคลิปไป แล้วก็เป่าเจ้าดอนให้หยุด โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรารอให้ถึงเช้าก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยมารีวิวเจ้าอาเจนตัวนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็เช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มารีวิวเจ้านกอาเจนกันดีกว่า สำหรับเจ้านกอาเจนเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันก็คล้ายๆเหมือนโต๊ะสมิตตี้นะ เดี๋ยวเราก็เอาของจากโต๊ะไปเนี่ย เอาไปให้เจ้านกอาเจนผลิตในตัวได้เลยนะ เดี๋ยวจะลองผลิตเหล็กในตัวเจ้านกอาเจนเลย อ่ะ ตัวหนักนะเนี่ย ก็ใส่ไป โอเค แล้วก็นี่ไป นี่สามารถผลิตเหล็กในตัวได้เลยนะครับ แท่นวางเหล็ก ผลิตเลย สามอันไปเลย โอเค นี่ผลิตได้แล้ว ทุกอย่างที่ผลิตในโต๊ะสมิตตี้ได้เนี่ย นกอาเจนก็สามารถผลิตได้เนาะ เอายังไงต่อ เดี๋ยวเราไปขี่นกอาเจน ไปเที่ยวกันดีกว่า นี่ สามารถผลิตได้แล้วนะครับ ไป ขี่เจ้านกอาเจนไป ความสามารถอีกอย่างของเจ้านกอาเจนเนี่ย มันสามารถที่จะคีบไดโนเสาร์ตัวเล็กๆได้นะ อย่างเช่นตัวนี้ พาราซอร์ ไปเลย คีบแล้วไปปล่อยไหนดี อีกความสามารถอีกอย่างของเจ้านกอาเจนนะครับ ในการต่อสู้ถ้าเวลาได้กินเนื้อหรือซาก ซากไดโนเสาร์เนี่ย มันก็จะฮิวตัวเองได้ด้วยเนาะ เออ เอางี้ เดี๋ยวพาราซอร์ไปปล่อยให้พวกจระเข้กินเลยดีกว่าไหม ปล่อยในบึงเนี่ยเลย บึงตัวนี้ดุน่าดู น่ากลัวนะครับ ตรงบึงนี้ มีพวกจระเข้แล้วก็เจ้าคาโปซูคัสเนาะ แถมน่าจะมีงูด้วยในเนี้ย แต่ยังหาไม่เจอเลยอะว่าจะปล่อย อ่ะ เดี๋ยวบินเข้าไปอีกหน่อยแล้วกันเนาะ เฮ้ย จระเข้หายไปไหนหมดเนี่ย เจ้าซาโก้อะไม่เจอเลยเหรอ อ่ะ โอเค เจอแล้วแถวข้างหน้านี้ โอเค เดี๋ยวเราก็ปล่อยแถวนี้เลย เน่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 ลองปล่อยพาราซอโทษทีนะครับ ทดลองงาน อ้าว มันยังไม่เห็นเจ้าพาราซอเลยเหรอ โอเค มันกัดตัวอื่นอยู่นะ พาราซอยังเดินต้วมเตี้ยมอยู่ อ้าว เห็นแล้ว ไปโดนกัด ฟาบฟาบฟาบ เรียบร้อย พาราซอ ตุยไปเลย เจอเจ้างูกับเจ้าคาโปซูคัสไป โอเค เดี๋ยวเราบินกลับไปที่ที่พักกันดีกว่าเนาะ เริ่มเหนื่อย ขอพักแป๊บหนึ่ง สีค่อนข้างจะสวยนะ ตัวที่จับมานี้ โอเค เราบินไปกันต่อดีกว่า ไปที่ที่พักเราแล้วเนาะ อันนี้ บินนะตอนนี้ค่อนข้างช้าๆนะครับ แต่อย่างที่บอกมันก็ทดแทนมาด้วย stamina ที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้ถึงที่พักเต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจอดอาเจนแล้วก็มาพูดถึงเขากันสักพักหนึ่งนะ อ่า เจ้าแรปเตอร์ ไป ไปอยู่ไกลๆ มันมาแถวนี้แสดงว่ามีไดโนเสาร์ใจร้ายมาแถวนี้เนาะ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการจับเจ้า ARGENTAVIS นะ หรือเจ้าเหยี่ยวเนาะ อินซีนี่แหละ อะไรก็ไม่รู้ โอเค ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ สามารถที่จะ ผลิตของในตัวเขาด้วยแล้วก็ฮิลได้ด้วยเนาะแต่ไม่สามารถยิงอะไรบนบนหลังเขาได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ